เรียบร้อยครับผม ลูกค้ามาจากสกลนคร ไปติดตั้งมาสองสามรอบแล้วนะครับ จากที่อื่นมามันขี่ไม่ได้ครับ มันสั่น ก็เลยมาติดตั้งที่นี่นะครับ มหาสารคามนะครับผม ส่งมอบเจ้าของครับ เจ้าของติดตั้งเสร็จนั่งรอเลยนะครับ แล้วต้องขับรถกลับจากสารคาม สกลนคร ยอมใจเลยครับ แกจะขับรถพ่วงกลับสกลนคร ไปแล้วครับ ส่งมอบกลับบ้าน จวดเลย จวดเลย สกลนคร สนใจสั่งได้ครับ 0883350072 หรือ 0864771235 โทรได้เลยครับผม โทรไม่ติดโทรบ่อยๆ นะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะทำงานอยู่นะครับผม